ทีนี้มาดูนะครับการต่อตัวต้านทาน นะการต่อตัวต้านทานก็จะมีทั้ง การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมแล้วก็ การต่อตัวต้านทานแบบผสมนะครับแล้วก็การต่อตัวต้านทานแบบขนาน มี3แบบนะครับพี่มี3มาดูการต่ออนุกรมเราเรียนเรื่อง การต่อ ตัวเก็บประจุไปแล้วเนาะอนุกรมลักษณะเป็นยังไงขนานเป็นยังไงเราก็เรียนไปแล้วนะครับ อนุกรมก็คือต่อเป็นแถวยาวๆแบบนี้ ครับต่อตัวต้านทาน R1 R2 R3 ไปเรื่อยๆจนถึง Rn นะครับต่อเป็นแถวยาวแบบนี้ แล้วถ้าต่อแบบขนานก็ต่อซ้อนกันหลายๆแถว ครับดูภาพนักเรียนก็น่าจะพอเข้าใจพอระลึกภาพได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูค่าต่างๆนะครับค่าต่างๆเวลาเราจะ หาตัวต้านทานรวมหรือว่าหาความต้านทานรวม ถ้าเราต่อแบบอนุกรมฮะ อันนี้คือต่อแบบอนุกรมนะครับ R1 R2 R3 ถ้าต่อแบบอนุกรมกระแสที่ผ่านครับ กระแสที่ผ่านจะมีค่าเท่ากัน I รวมก็จะเท่ากับ I1 I2 I3 ทั้งวงจร อันนี้คือวงจรนะ ปึ๊บ I ที่ไหลเข้าเนี่ย นะครับก็จะมีค่าเท่ากันนะ I ที่ผ่านตัวต้านทาน R1 ก็จะเท่ากับ I ที่ผ่านตัวต้านทาน R2 แล้วก็เท่ากับ I ที่ผ่านตัวต้านทาน R3 นะครับแล้วก็เท่ากับ I รวม ส่วนความต่างศักย์นะครับความต่างศักย์จะไม่เท่ากันนะ V รวมมันจะเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 ก็คือพูดง่ายๆก็คือ V ที่ตกค่อม ตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน นะครับ โอเค ส่วนความต้านทานรวมนะครับความต้านทานรวมก็จะเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 นะ R รวมเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนยิ่งต่อเข้าไปในแถวเดียวกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะยิ่งต้านมากขึ้นต้านมากขึ้นนะครับ ภาพง่ายๆแบบนี้ ยิ่งต่อเข้าไปเยอะนะครับในแถวเดียวเนี่ยมันก็จะยิ่งต้านกระแสมากขึ้นอันนี้ก็คือในลักษณะของ การต่อแบบ อนุกรมนะครับ โอเคทีนี้ไปดูนะครับ การต่อแบบ ขนาน การต่อแบบขนาน อันนี้ก็คือการต่อแบบขนานนะครับ ลักษณะก็จะเป็นการต่อซ้อนกัน หลายๆแถวแบบนี้ การต่อซ้อนกันหลายๆแถวแบบนี้ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อแบบ ขนาน ทีนี้กระแสที่ผ่านครับ กระแสที่ผ่านก็จะไม่เท่ากันครับ กระแสที่ผ่านตัวต้านทาน R1 R2 แล้วก็ R3 ก็จะไม่เท่ากันนะ ถามว่ามันมีโอกาสเท่ากันไหมมันก็มีนะครับ มันมีโอกาสเท่ากัน แต่ว่า โดยส่วนมากเนี่ย I รวมเนี่ยนะครับ I รวมมันจะเท่ากับ I1 บวก I2 I3 คือ I รวมเนี่ยมันจะไม่เท่ากับ I1 I2 I3 โดยตลอดนะครับ ก็คือถ้าเราจะหา I รวมแล้วก็ I ที่ผ่านเราก็เอา I ที่ผ่าน R1 เนี่ย มารวมกับ I ที่ผ่าน R2 มารวมกับ I ที่ผ่าน R3 นะครับ ก็จะได้ I รวมครับ ได้กระแสไฟฟ้ารวมตัวนี้ I1 I2 แล้วก็ I3 ส่วน V นะครับ ความต่างศักย์ถ้าเป็นการต่อขนานความต่างศักย์จะเท่า ครับ ความต่างศักย์จะเท่า ทีนี้ R รวมครับ R รวม R รวมก็จะเท่ากับ 1 ส่วน R รวม เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมมีสูตรลัดครับ ถ้าสมมติว่า มันมีตัวต้านทานแค่2ตัวครับ เราสามารถหา R รวมได้ ถ้ามี2ตัวเราสามารถหา R รวมได้โดยใช้สมการ R รวม เท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 อันนี้ใช้ในกรณีที่ มีตัวต้านทาน2ตัวนะ ถ้า มี ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน2ตัว สามารถใช้สมการนี้ได้ แต่ถ้ามี3ตัวก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้บวกไปเรื่อย3ตัว4ตัวอะไรก็บวกไปเรื่อย นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีตัวต้านทาน ทั้งหมด n ตัวล่ะ R รวมก็จะเท่ากับ ถ้ามีตัวต้านทาน n ตัวนะ ถ้ามีตัว ต้านทาน ถ้ามีตัวต้านทาน n ตัว n ตัวที่ค่าความต้านทานมันเท่ากันนะ ที่ ค่าความต้านทาน ที่ค่าความต้านทาน เท่ากัน R รวมก็จะเท่ากับ R รวมก็จะเท่ากับ R ส่วนด้วย N ก็คือหารด้วยจำนวนตัวต้านทานทั้งหมดนะครับเอา R เนี่ยเอาค่า R เนี่ยหารด้วยจำนวนตัวต้านทานทั้งหมด เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับการต่อแบบ อนุกรมเนี่ยการต่อแบบอนุกรมค่า R จะเพิ่ม เพราะว่าอนุกรมนะครูสรุปให้แล้วกันอนุกรม R รวมมันจะเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ไปเรื่อยๆใช่ไหมค่า R มันจะเพิ่ม นะครับค่า R มันจะเพิ่มแล้วค่า I มันก็เป็นไง I รวมมันเท่ากันใช่ไหมครับ I รวมเท่ากับ I 1เท่ากับ I 2เท่ากับ I 3แล้วก็ V รวมตัวนี้นะครับ มันจะเอาแต่ละตัวเอา V ย่อยแต่ละตัวมาบวกกันก็จะเป็น V 1บวก V 2บวก V 3ไปเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเป็นขนานนะขนานก็ตามนี้นะครับ ค่า I ก็เอา I ย่อยแต่ละตัวมาบวกกัน แล้วก็ค่า R ก็จะลดลงนะครับถ้าเป็นการต่อแบบขนานเนี่ยค่า R มันจะลดลง ถ้าต่อแบบอนุกรม R จะเพิ่ม ครับแล้วก็ค่า V นะ V ที่ตกคร่อม R แต่ละตัวตกคร่อมความต่างศักย์แต่ละตัวเนี่ยก็จะเท่ากัน ครับ โอเคนะส่วนการต่อแบบผสมนะครับก็เป็นการเอาทั้ง การต่อแบบขนานแล้วก็แบบอนุกรมเนี่ยมาประยุกต์เข้าด้วยกัน นะครับเป็นการเอาทั้งสองแบบมารวมกันนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือรูปลักษณะของการต่อแบบผสมนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีทั้ง การต่อขนาน แล้วก็การต่ออนุกรมก็คือต่อเป็นแถวเดียว เวลาเราจะหาค่าความต้านทานรวมเรา ก็ยุบวงจรก่อนนะครับยุบตัวต้านทานตัวนี้รวมกันก่อน นะ เพราะว่าเราไม่สามารถยุบตัวนี้ให้มาเป็นขนานได้นะครับเพราะว่า แต่ละขั้วมันไม่ได้อยู่ ด้วยกันนะมันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับคือมันอยู่คนละฝั่งเลยเพราะวิธีที่ เราจะรวมได้เราก็ต้องรวมตัวนี้ซะก่อนนะครับรวม2ตัวนี้ซะก่อนแล้วก็มันก็จะกลายเป็นรูปนี้ มันก็จะกลายเป็น R1 ต่ออนุกรมกับ R 2 3นะซึ่ง R 2 3เราก็รวมกันนะครับรวมกันแบบไหนก็รวมกันแบบขนาน ครับรวมกันแบบขนานก็คือเอา R รวมนะ R รวมหรือว่า R 2 3เนี่ยเท่ากับ R 2คูณ R 3นะส่วนด้วย R 2บวก R 3 R3 ก็จะได้ R รวมตัวนี้นะครับได้ R 2 3ตัวนี้ออกมา ทีนี้พอมันเป็นอนุกรมกันแล้วนะครับมันเป็นอนุกรมกันแล้วเราก็รวมกันได้ครับก็จะได้ R รวม R รวมเท่ากับ R1 บวก R 2 3ก็คือบวกกันธรรมดาเลยถ้าเป็น มันต่อแบบอนุกรมแล้วนะครับ โอเคนี่ก็เป็นการต่อตัวต้านทานแบบง่ายๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบบฝึกหัด ของการต่อตัวต้านทานนะครับนักเรียนก็ ลองทำดูนะครับตัวต้านทานมีหน้าที่อย่างไรหน้าที่ของตัวต้านทานชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวต้าน ต้านอะไรล่ะก็ ต้านกระแสนะครับต้านกระแส ตัวต้านทานมีกี่ประเภท นะครับอะไรบ้าง ถ้าต่อเป็น ประเภทก็จะมี ตัวต้านทานแบบ ค่าคงที่แล้วก็ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ ครับ มันแบ่งได้หลายอย่างเนาะมันแบ่งได้หลายอย่างนะครับตัวต้านทานแบบค่าคงตัว ครับ หรือว่าตัวต้านทานแบบแปรค่าได้เนี่ยตัวต้านทานแบบค่าคงตัวก็จะมีแบ่งย่อยออกไปหลายชนิดหลายแบบไปอีก ครับ โอเค นี่ขึ้นอยู่กับว่าประเภทที่เราจะตอบนั้นเนี่ยมันเป็นประเภทไหนนะครับ ถ้าครูจะตอบนะครูก็จะตอบเป็นสองแบบละง่ายๆก็คือตัวต้านทาน ชนิดค่าคงตัวนะครับหรือว่าอันที่สองก็จะเป็นตัวต้านทานที่ แปรค่าได้หรือว่าเปลี่ยนค่าได้นั่นเอง นะครับ นี่ก็นักเรียนก็ยกตัวอย่างตัวต้านทานมา2ชนิดแล้วก็ นะครับอธิบายหลักการทำงานของมันนักเรียนก็เปิดดูในชีตที่ครูแจกให้ไปนะครับ ทีนี้ข้อ4นะครับข้อ4เป็นการ ต่อแบบไหนครับอนุกรมหรือขนาน การต่อตัวต้านทานแบบไหนครับ
อนุกรมค่ะ
เป็นการต่ออนุกรมนะครับอนุกรม R รวม R รวมทำแบบไหนฮะ R รวมจับมาบวกกันเลยนะครับ R รวมมันจะเพิ่มขึ้นนะ จับมาบวกกันก็จะเป็น R รวม เท่ากับ R1 เท่ากับ R1 บวก R2 R1 เขาให้มาแล้ว2โอห์มนะครับ R2 ก็เป็น3โอห์มก็บวกเข้าไป ก็จะได้ R รวมออกมาเท่ากับ5โอห์ม โอเคนะ ได้ R รวมออกมาเท่ากับ5โอห์มนะครับ ทีนี้ไปดูข้อต่อไป จากข้อที่ผ่านมา I1 และ I2 มีค่าเท่าใด แน่นอนถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรม I มันเป็นยังไงครับ I มันเท่าใช่ไหมครับ I มันเท่าเมื่อกี้เราหาค่า R ออกมาได้เท่ากับ5โอห์มใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปดูรูปนี้ครูก็จำรูปไม่ได้นี่ ได้ I เท่ากับ5แอมแปร์ ครับได้ I เท่ากับ5แอมแปร์ ถ้าต่อแบบอนุกรมเป็นยังไงครับ I เป็นยังไงเท่าหรือไม่เท่า
เท่า
อนุกรม I เท่านะครับอนุกรม I เท่าเพราะฉะนั้น I 1 I 2ก็เลยมีค่าเท่ากับ5แอมแปร์ I 1ก็เท่ากับ5 I 2ก็เท่ากับ5เพราะว่ามันเท่ากับอะไรครับ มันเท่ากับ I รวมก็คือ5ทีนี้ V เท่าไหมครับความต่างศักย์เท่าไหม ความต่างศักย์ไม่เท่านะครับความต่างศักย์ไม่เท่า ข้อเมื่อกี้นะครับถ้าต่อแบบอนุกรม V1 กับ V2 มัน เป็นไงครับมันไม่เท่ากันถูกไหม V รวม จะเท่ากับ V1 บวก V2 ถ้าเราจะหา V1 V2 เราก็หาจากสมการ V เท่ากับ IR นะฮะจากสมการกฎของโอห์มนะครับถ้า V1 ก็จะเท่ากับ I1 R1 V1 ไม่รู้ติดไว้เราก็แทน I1 เข้าไปครับ I1 เท่ากับ5แล้วก็ R1 ก็นี่ไง2โอห์ม นะครับก็จะได้ V1 ออกมาเท่ากับ10โอห์ม ได้ V1 ออกมาเท่ากับ10โอห์ม แล้วก็ V2 ครับทีนี้ V2 ก็จะเท่ากับ I 2คูณกับ R 2 I 2เท่าไหร่เอ่ย I 2ก็5เหมือนกันครับ5แอมแปร์ แล้วก็คูณกับ R 2ก็คือตัวนี้ก็คือ3โอห์ม ก็จะได้ V ออกมาครับ V เท่ากับ15เนี่ยไอ V 2 15โวลต์โทษทีหน่วยผิดนะครับ15โวลต์นะ15โวลต์ ทีนี้เขาต้องการหา V รวมนะข้อ 7 จากข้อ 7 เนี่ยจากข้อที่ผ่านมา V รวมมีค่าเท่าใดแล้วก็ ครับ ก็คูณเข้าไป V รวม ก็จะเท่ากับ V 1บวก V 2 V รวมเท่ากับ V 1บวก V 2ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ10บวก15ได้เท่ากับ25โวลต์ โอเคนะครับนักเรียนพอเข้าใจเนาะ ข้อที่8นะครับเขาบอกว่าจากรูปเนี่ยจงหากระแสไฟฟ้ารวม ก็คือหาอะไรครับหา I รวม นะแล้วก็ หากระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน1โอห์มแล้วก็ I 1แน่นอนว่าเป็นการต่อแบบอนุกรมเพราะฉะนั้น I รวม เนี่ยมันจะเท่ากับ I 1เท่ากับ I 2เท่ากับ I 3เพราะฉะนั้นถ้าเราหา I 1หรือ I 2หรือ I 3ออกมาได้เนี่ยเราก็จะได้ I ทั้งหมดเลยหาตัวใดตัวหนึ่งออกมาก็ได้ I ทั้งหมด ทีนี้จากรูปเนี่ยเขากำหนด V ที่ตกค่อมตัวต้านทานตัวที่3หรือว่า V ที่ตกค่อม R3 มา เพราะฉะนั้นเราก็หา I 3ได้ถูกไหม เราก็หา I 3ได้ก็ใช้สมการ V เท่ากับ IR แต่ V ก็ต้องเป็น V 3ถูกไหม I ก็ต้องเป็น I 3แล้วก็ R ต้องเป็น R 3 V 3มีค่าเท่ากับ9นะครับแล้วก็ I 3เท่าไหร่ไม่รู้ติดไว้ ส่วน R 3ก็นี่ไง3โอห์ม ย้ายไปหารก็จะได้ I 3เท่ากับ I 3เท่ากับ3แอมแปร์ เพราะฉะนั้น I รวมกับ I 1เนี่ย นะครับที่เราต้องการเนี่ย I รวมกับ I 1มันก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ3เหมือนกันนะเท่ากับ I รวมกับ I 1เท่ากับ3แอมแปร์เหมือนกัน โอเคเนาะ นี้เขาบอกว่า จากข้อที่ผ่านมาเนี่ย จงหาความต่างศักย์ของตัวต้านทาน1โอห์ม เนี่ยแล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็ความต่างศักย์รวมอ๋อ V ที่ตกค่อม V ที่ตกค่อมตัว R1 ก็คือ V1 หา V1 แล้วก็หา V รวม เพราะฉะนั้นถ้าจะหา V รวมเราก็ต้องหา V2 นะครับหา V1 หา V2 ออกมา เราหา V1 ก่อน เรารู้ I ที่ตกค่อมตัวนี้ไปแล้วนะรู้ I ที่ผ่านตัว R1 ไปแล้วนะครับซึ่ง I1 ตัวนี้ก็คือ3แอมแปร์นะเราก็หา V1 ออกมาได้นะครับจากสมการ V1 เท่ากับ I1 คูณกับ R1 V1 ไม่รู้ติดไว้ I1 เท่าไหร่ครับ I1 ก็นี่ไง I1 ก็เป็น3 R1 ก็1นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ V1 ออกมา เท่ากับ3โวลต์ ได้ V1 แล้วก็ไปหา V2 ครับก็จาก V2 เท่ากับ I2 R2 เหมือนเดิม V2 เท่ากับ I2 R2 V2 ไม่รู้ติดไว้นะครับ I2 ก็3แอมแปร์นะครับ3แอมแปร์แล้วก็ คูณ R2 R2 ก็คือตัวนี้ครับ2โอห์ม ก็จะได้ V2 ออกมา เท่ากับ6โวลต์ ได้ V2 ออกมาเท่ากับ6โวลต์แล้วก็เอาไปรวมกันครับหา V รวม เพราะว่าถ้าต่อแบบอนุกรม V รวมมันเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 ใช่ไหม V รวมเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 ก็จะได้เป็น3บวก6บวก9นะครับได้ V รวมออกมา เท่ากับ18โวลต์ โอเคนะพอเข้าใจ concept นะครับ อันนี้ไปดูตัวต่อไป ข้อที่10นะครับเขาบอกว่าจากรูปเนี่ยตัวต้านทาน R มีค่าเท่าใด R ตัวนี้กูให้เป็น R2 แล้วกันนะครับ R2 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 ตัวที่เขียนเลขผิด R2 ไม่ใช่ไอ ความต้านทานเท่ากับ2นะครูให้ ไว้เป็น R2 นะครับ แล้วเขาก็ให้ V รวม กับ I รวมมา ให้ V รวมกับ I รวมมา แน่นอน I รวม กับ I 1กับ I 2เนี่ยมันเท่ากัน เราก็เติมเข้าไป โอเค เพราะฉะนั้นเราหา V ที่ตกคร่อมแต่ละตัวได้นะครับหา V ที่ตกคร่อมแต่ละตัวได้ หา V ที่ตกคร่อมตัว R1 ออกมาก่อนนะหา V ที่ตกคร่อมตัว R1 ออกมาก่อนครับก็จากสมการ V1 เท่ากับ I1 คูณ R1 V1 ไม่รู้แต่ I1 เป็น3นะครับแล้วก็ R1 เป็น 2ถูกไหม R1 เป็น2นะครับ ก็จะได้ V1 ออกมา เท่ากับ6เท่ากับ6โวลต์นะ V1 ออกมาเท่ากับ6โวลต์ โอเคอ่ะ V รวมนะ V รวมมันเกิดจาก V1 บวก V2 ใช่ไหม V1 เอาไปแล้ว6โวลต์เพราะฉะนั้น V2 ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ V2 ก็เลยเท่ากับ
สอง
12โวลต์12โวลต์ นี่ถ้าเราไปหา R2 ได้ยังทีนี้ ได้แล้วเพราะว่าเรารู้ I2 รู้ V2 ถูกไหมก็ หา R2 จากสมการ V เท่ากับ IR ก็เป็น V2 เท่ากับ I2 คูณ R2 ครับก็จะได้ R2 เท่ากับ V2 ส่วน I2 ได้ R2 ออกมาเท่ากับ V2 ก็คือ12ส่วน I2 ก็คือ3นะครับได้ R2 ออกมาเท่ากับ4โอห์ม โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่อนุกรมอยู่นะครับ
สักครู่นะคะครูหนูขอเขียนก่อน
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อ11ก็ยังเป็นการต่ออนุกรมเหมือนเดิมนะครับ เป็นการต่ออนุกรมเหมือนเดิม เขาบอกว่าจากรูปเนี่ย ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน4โอห์ม มีค่าเท่าใด โอเคตัวต้านทาน4โอห์มก็คือตัวต้านทาน R2 นะครับหาตัวต้านทาน R2 ก็คือหา V2 โอเคเราสามารถหาอะไรได้ก่อนครับ เราสามารถหา
ไทย
I ถูกต้องครับหา I 1ก่อนเพราะว่าถ้าเป็นอนุกรม I 1กับ I 2มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเราหา I ออกมาก่อนครับ หา I จากตัวนี้ออกมาก่อนนะจาก V 1เท่ากับ I 1 R 1 V 1เป็น8นะครับ I 1ไม่รู้ แล้วก็ R 1ก็เป็น2ย้าย2ไปหารก็จะได้ I 1ออกมานะครับ8ส่วน2เท่ากับ4แอมแปร์ นี้ I 1มันเท่ากับ I 2ครับ I 1เท่ากับ I 2เพราะฉะนั้น I 2ก็เลยได้เท่ากับ 4 แอมแปร์เหมือนกัน เราก็เลยหา V2 ออกมาได้จากสมการ V2 เท่ากับ I2 คูณกับ R2 V2 ติดไว้ I2 เป็น 4 คูณกับ R2 ก็คือ 4 นะครับ ได้ V2 ออกมาเท่ากับ 16 โวลต์ โอเคเนาะถ้าเราจะหา V รวมก็ เอา 2 ตัวไปรวมกันแค่นั้นเอง นะครับ นี่ดูข้อ 12 ข้อ 12 จงหาความต่างศักย์รวมของวงจรก็คือหา V รวม หา V รวม นะครับก็เอา V1 กับ V2 ตอนนี้เรายังไม่รู้ V1 ใช่ไหมเรายังไม่รู้ V1 เราก็ไปหา V1 ออกมาก่อน แต่เราก็ยังไม่รู้ค่า I อีกอยู่ดี เราสามารถหาค่า I ได้จากตัวนี้นะ หาค่า I2 ได้จากตัวนี้ ก็หาจากสมการ V2 เท่ากับ I 2คูณ R 2 V2 เป็น 24 I 2ยังไม่รู้ติดไว้แล้วก็ R 2ก็คือ R 2ก็คือ 8ย้ายไปหารก็ได้ I 2เท่ากับ 3นะครับ3แอมแปร์ I 2กับ I 1เท่ากัน I 1ก็3แอมแปร์เหมือนกัน โอเคทีนี้ก็ไปหา V 1จากสมการ I 1 R 1หา V 1ก็จะเป็น3คูณกับ3นะก็จะได้ V 1ออกมาเท่ากับ9โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคอ่ะ